สวัสดีครับ พวกเราตัวแทนเยาวชน CCF น้ำพูนจังหวัดสกลนคร
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวสันต์ ราชศรีจันทร์ ชื่อเล่นโอครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กนายจักริดมรราช ชื่อเล่นพี่แพรครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนพณัฐ เจริญชัย ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายนำชัยอภัยวงศ์ ชื่อเล่นนำครับ
นายอนุวัฒน์ พรหมอุดม อามครับ
ของพวกเรานะครับเป็นโครงการเกี่ยวกับครอบครัวครับ ครอบครัวที่มีปัญหา ครอบครัวที่ไม่เข้าใจกัน เราจะนำมาให้เขารู้สึกถึงความอบอุ่น ความอบอุ่นในครอบครัว เราจะดึงความคิดครับของผู้ปกครองของเด็ก เด็กคิดว่าผู้ปกครองเป็นยังไง และผู้ใหญ่คิดว่าเด็กเป็นยังไงในสายตาในสายตาของเขานะครับ แล้วนำเอามารวมกันครับ และเราจะเห็นผลที่เกิดขึ้นครับ
สำหรับของผมนะครับ ก็รู้สึกดีใจครับที่ได้ร่วมโครงการนี้ครับ ก็ร่วมมาแล้วกันกับโครงการนี้สามปีแล้วนะครับผมปีนี้ก็มาเป็นปีที่สามแล้วก็ได้นำโครงการไปจัดกิจกรรมที่เขตบริการของตัวเอง แล้วก็กรมของตัวเองด้วยครับ
ความภาคภูมิใจของผมก็คือ รู้สึกได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนนะครับ และได้เรียกเปลี่ยนเกมใหม่ๆที่เราไม่เคยคุ้นเคยก็จะได้นำไปทำกิจกรรมของตนเองด้วยครับ
ส่วนผมนะครับ มาค่ายนี้ผมได้เรียนรู้หลายอย่างมากครับ เช่นได้เป็นได้รู้กับความเป็นผู้นำและรู้จักเพื่อนๆมากมายและจากพิธีกรใหม่มากมากขึ้นครับ ขอบคุณครับ
สกลนครนะครับ มีดนตรีพื้นเมืองเก่าแก่ แล้วเขาก็ต้องช่วยกันรักษาไว้ครับ มีพิณ มีแคน มีโปงลาง มีโหวดครับ
ก็สกลนครของเรานะครับ ส่วนมากแล้วคนจะรู้จักในเมืองที่กินหมานะครับ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ก็อาจจะใช่ที่ว่าค้าสุนัขเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นจุดส่งออกของจังหวัดสกลนครนะครับ แล้วก็สำหรับเรื่องดนตรีพื้นเมืองกลุ่มของเราก็สนับสนุนแล้วก็อยากจะอนุรักษ์ตัวนี้ไว้อยู่แล้วครับ
ก็มาครั้งนี้ผมก็ขอบคุณท่านพี่ๆทุกคนที่เอ่อมาบอกการทำกิจกรรมต่างๆครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆ CCF ด้วยนะครับ
ขอบคุณจากใจไทยสกลนคร สวัสดีครับ บ๊ายบาย